สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาอัปเดตเบิ่งต้นบักพริกเนาะค่ะเนาะ ต้นพริก อันนี้ก็เก็บทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ สำหรับบักพริกก็บ่ได้ซื้อเนาะค่ะ เก็บกินทุกมื้อเลย ต้นมันหั้นคือเป็นแบบเป็นเหลืองๆเนาะค่ะเนาะ มันคือจั่งมันแบบบ่ค่อยงามปานใดค่ะ สำหรับต้นพริก ปลูกหลายต้นอยู่เนาะค่ะเนาะ กำลังเป็นหมาก ต้นบักพริก ต้นนี้มันคือเหลืองเนาะ เก็บทุกมื้อเนาะค่ะนี่นะ เก็บกินทุกมื้อ เพราะว่าเราก็บ่ค่อยได้กินเผ็ดปานใดเนาะ สำหรับต้นพริก ถ่ายจั่งใดจั่งสิให้เห็นเนาะ นี่เราสิปลูกเป็นแถวยาวไปเนาะค่ะเนาะ ก็จะปลูกเป็นแบบแถวยาวไปเลย อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้ง สำหรับพริก ปลูกแถวยาว มันก็เป็นหมากดกอยู่เด้อค่ะ หมากดกอยู่ แต่ว่าใบมันก็คือจั่งบ่ค่อยอันนี้ พริกหน้าแล้ง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ